โอ้ สูบบอล จะสูบบอลไปยังไรลูกแท้
ใต้ขอแล้วเนาะ สูบจนจ้อยหมดแล้วนี่
ปาด พุ่น สองลูกเลยค่ะสองลูกเลย จะจะเอาลูกไส้จะไปเล่นใส่จะขึ้นสูบไรลูกแท้
ปล่อยเด่นน้ำ
จะไปเล่นไหนไปเล่นอ๋อไปเล่นบ่อสปาค่ะวันนี้
เอาไปนี่ ดาว
อากาศร้อนๆจะให้หมูดาวลงบ่อสปาค่ะ
แล้วคนก็ยังอาบน้ำยังเว้นเนาะเล่นน้ำเนาะ
ดาวดีใจบ่ดาวสิได้เล่นบ่อสปาแล้วไปปล่อยไปเล่นเลยเลี้ยงไปเลย
เอาไปนี่
พอไปปล่อยโซออกให้เลี้ยงบอลไปเล่นเลยคุณอะเปิดน้ำไปให้แล้ว แต่หมู่บ้านเอ้าเอ้าเฮ็ดหยังทำอะไรลูก
ท่าใหม่ครับท่าใหม่ของลูก
ทำอะไร
ท่าใหม่ของผมครับ
หืม หนูทำอะไรดูดู
ท่าใหม่ของผมครับเดี๋ยวจะเล่นลูกอ่ะโอ้ยยกขาแม่
หนีบบอลไปคิดหอดแห้งไม่ได้เล่นสองวันแล้วค่ะไม่ได้เติมลมให้
ไปไหน
เอาเลี้ยงไปเลยหนูอ้าวทำไมไม่ให้ลูกชายเลี้ยงไปล่ะ
มาเลี้ยงดอกเลี้ยงหลายลูกแล้ว ไปแล้วสองลูกเห็นบ่
อากาศแดดร้อนๆค่ะในช่วงสามโมงเช้าสี่โมงเอ้ยสี่โมงกว่าๆ เออประกาศลงแม่ลงก่อนเลยพอลงก่อนเลย ให้พ่อเลินลงก่อนไหม น้ำหมูดาว ให้พ่อเลินลงก่อนไหมพ่อเลินเล่นด้วยไหมอาบน้ำด้วยกันพ่อกับลูก ในที่สุดผมก็กกได้ครับอุ้ยแตกเสียว แม่เสียว เออแม่เสียวมันแตก ลงทีละหดน้ำมึงพอ เอาน้ำหดใส่ตัวเบิ้ง โอ้เล่นจนน้ำกระเพื่อบเลยค่ะ พอหมูดาวลงไปน้ำล้นล้นอ่างเลยทีนี้ <laughs> มันก็ตกเล่าแน่แหละเนาะ บอกไทยบ่แข็งเนาะ เอ้ยเออ อืมอืม เอออืมอืมอืมเอ้ย อืมขาหลังกับมีขาหน้ากับมีเอา เอา เอาทั้งขาหน้าทั้งขาหลังเอา